สนับสนุนรายการโดย 9 นาฬิกา คิดถึงนาฬิกามือสอง คิดถึงโอ 9 นาฬิกา ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์ค โปรฟิมาสเตอร์ไทยแลนด์หอยอเนกประสงค์ พบกับโปรโมชั่นดีๆ แจกทอง1สลึง สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์
สวัสดี
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SP1
คำดาวครับ
เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปพบกับสาวๆนะฮะทั่วแคว้นเมืองไทยครับผม
ไม่ว่าเธอเหล่านั้นจะอยู่หลืบไหนซอกไหนซอยไหนตำบลไหนครับเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปคลำเธอมาที่นี่ครับ
โดยหน้าที่คำเป็นหน้าที่ของพวกเราสองคนครับผมบ้านนันทวัฒน์ศักยธนาสิทธิ์ครับผม
และแน่นอนครับสวัสดีครับตามใจจาตุรนต์ลัทธิวงศ์สกอยครับ
นะฮะแล้ววันนี้ครับนะฮะเป็นเทปพิเศษแน่นอนฮะวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ครับผม แน่นอนครับสำหรับปีนี้ SP1 ไม่ธรรมดาครับได้ร่วมกับบริษัทศรีวิไลโปรดักชั่นที่ผลิตรายการของเราที่นี่ครับ
ใช่ครับ คุณ
รวมไปจนถึง
นะฮะช่อง Sexy Woman TV ครับผมคุณตามใจครับจำได้ไหมว่า2
ครับ
สัปดาห์ที่แล้ว
ครับผม
เราไปทำกิจกรรม CSR
ที่
สวนจตุจักร
แล้วเป็นไง
เราได้เงินทำบุญมาจำนวนหนึ่งครับ
ครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า เรานะครับแล้วก็ทาง Sexy Woman TV รวมถึงศรีวิไลโปรดักชั่นไป
ครับ
ร่วมจับมือกันแล้วไปถือว่าไปเล่นกีตาร์ไปขอ ความช่วยเหลือนะครับ
ไปเปิดหมวกเปิดกล่องทำกิจกรรมกันแล้วก็มีพี่ๆใจดีหลายๆคนนะฮะท่านที่อยู่ในบริเวณนั้นและนะฮะส่งโอนเงินมาเป็นบางส่วนเข้าใน
ใช่เลย ครับ แล้วก็
Fan page หรืออะไรก็แต่
เยอะมาก
นะครับผมแล้วก็พี่ๆทีมงานแล้วก็น้องๆทุกคนในวันนี้ที่เห็นหน้าค่าตาอยู่ตรงนี้นะฮะ
ใช่แล้ว ครับผม
ร่วมกันทำบุญซื้อของนะฮะแล้วก็บริจาคเงินเป็นบางส่วนมา
แน่นอนแน่นอน
เพราะฉะนั้นวันนี้เรานะฮะตั้งใจที่จะมามอบความสุขนะฮะส่งความสุขส่งท้ายปีเก่านะ
ครับผม ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ
ใช่ครับที่นี่เลยครับที่บ้านนะฮะสงเคราะห์บ้านเด็กราชวิถีครับผมนะฮะบ้านเด็กหญิงราชวิถีแล้วก็น้องๆเนี่ยอยู่ตรงข้างหลังเราแล้วครับผมขอเสียงน้องๆเหล่านี้นะครับ
ครับผม
นะฮะความสดใสความน่ารักของเด็กๆครับผมเชื่อว่าใครที่ดูเทปนี้เนี่ยคงจะมีความสุขกันครับผม
ครับผม แล้วก็เปี่ยมล้นไปด้วยนะครับความภูมิใจนะครับวันนี้เราแน่นอนครับพาน้องๆสาวสวยมานะครับยังคงคอนเซ็ปต์ของ
ครับ ฮะ
SP1 คลำดาวอยู่ครับ
ใช่ครับเพราะเรามีดาวที่น่ารักนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกิจกรรมแรกเลยดีกว่าครับกิจกรรมเลี้ยงเด็กครับผม
เลี้ยงเด็ก
ตอนนี้เป็นเวลาที่แบบว่า
ตอนนี้ครับประมาณเที่ยงตรงพอดีครับขณะที่เราถ่ายทำรายการอยู่ครับ
ใช่ ขออนุญาตนะฮะให้น้องๆเนี่ยได้ทานข้าวกันก่อนละกันโดยที่จะมี พี่ๆนางฟ้านะฮะทั้ง 6-7 ท่านตอนนี้ผมต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้น
ครับผม ยังมาอีก
เดี๋ยวจะตามมาอีกครับมาสมทบกันอีกฮะแล้วก็มีพี่ๆใจดีที่เป็นสตาฟนะฮะที่จะคอยดูแลน้องๆในวันนี้
ครับผม ตลอดทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยครับผมยังไงก็ติดตามรายการเราด้วยฮะอย่างช่วงหน้าครับผมนะฮะ
กับช่วงของ
3 2 1 action ก่อนอื่นนะฮะผมต้อง
ครับผม
ขอถามคุณแม่นิดนึงว่าเวลาที่คุณแม่ดีกว่าเพราะว่าเป็นคุณแม่ที่มีลูกเยอะมากๆเวลาที่จะแบบน้องๆจะทานข้าวกันนี้ต้องมีกฎกติกามารยาทยังไงบ้างครับผม
ใช้คำว่าคุณแม่เลย ต้องมีแบบ กติกามารยาทไง
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้นะคะ อาจจะเป็นตัวครูเลยก็ได้นะคะนำนะคะ
ครับ
ว่าเจ้าภาพมาในนามของใครและรายการอาหารมีอะไรบ้าง
ครับผม
จากนั้นเด็กก็จะร้องเพลงขอบคุณเพลง
โอ้
ครับ
ขอบคุณเนี่ยเป็นเพลงหลายร้อยปีแล้วนะคะ เพราะว่าสืบเนื่องมาตั้งแต่พระราชวิถีมีเพลงนี้นะคะประมาณ100
อืม
ปีได้
ที่มันจะร้องเนี่ย
ค่ะ
ขอบคุณ
ก็อาจจะ
ระยะทาง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ซาบซึ้งกว่านั้นค่ะ อาจจะร้อง
อ๋อ
ฮะอ๋อ
น้ำตาไหลเลยก็ได้นะคะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเตรียมทิชชู่ไว้
ได้ครับผมงั้นก็เดี๋ยวเชิญหน้าที่
ค่ะ แล้วก็จะกล่าวคำพินาอาหารค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมขอยกเวทีนี้ให้กับคุณแม่หรือคุณครูก่อนเลยนะว่าจะนำน้องยังไงนะฮะเข้าสู่การทานข้าว
ค่ะก่อนอื่นนะคะเด็กค่ะสวัสดีท่านเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะก็บอกสวยนะคะจากศิวไลนะคะโปรดักชั่นนะคะนำอาหารมาให้กับพวกเรารายการอาหารก็มียำวุ้นเส้นอร่อยที่สุดเลยนะคะ
อร่อยไหมอร่อยไหม คนไหนสวยสุดในตัวนี้คนไหนสวยสุดคะนี่โอ้ยเขามาแล้วเขามา ใครคิดว่าโตขึ้นจะสวยแน่นอน อยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไร อะไรนะคะ อยากเป็นเหมือนพี่บิว ในนี้คือชอบพี่บิวสวยสุดเลยเหรอจริงเหรอแล้วใครหล่อสุดอ่ะ พี่แอมสวยไหม ฮะ น้องคนแรกบอกเห็นหน้าผมแล้วกินข้าวไม่ลง จริงเหรอคะ เมื่อกี้ใครบอกว่าโตขึ้นหนูจะสวยนะคะ ไหนอยากเป็นนางงาม อยากเป็นนางงามเหรอทำไมถึงอยากเป็นนางงามนางงามดียังไง สวย น้องอันนี้น่ารักบอกว่าอยากเป็นอะไรนะอยากเป็นอะไรนะ อยากเป็นนางฟ้าเพราะอะไรอะคะ ฮะ เพราะหนูชอบบิน วันนี้นางฟ้ามาถึงเนี่ยเดี๋ยวขอรบกวนนางฟ้าทุกคนนะฮะช่วยแจกไอติมให้น้องๆหน่อย
สนับสนุนรายการโดย 9 นาฬิกา คิดถึงนาฬิกามือสอง คิดถึงโอ 9 นาฬิกา ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์ค โปรปิมาสเตอร์ไทยแลนด์หอยอเนกประสงค์ พบกับโปรโมชั่นดีๆ แจกทอง1 สลึง สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์
เอ้าก่อนหนึ่งปรบมือหนึ่งครั้ง
อ่ะ
สองครั้ง เดี๋ยวพี่ให้ครับแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยพี่ๆนะแนะนำตัวนิดนึงว่าชื่ออะไรพี่บอยนะพี่บอย
อ่ะ อ่ะพี่บอยอ่ะ
และพี่คนนี้ล่ะครับ พี่บาสครับ อ๋อ
แฟนขับมาเอง
และแน่นอนครับผม
ไม่รู้จักมัน
อยากให้ยาวพี่ อ้าวเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆเขาไปร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆ ยิ่งพูด
อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน
พี่ตามบ้าน เอาไป
เดี๋ยว
น้องๆครับ
เออ
ถามนิดหนึ่งพ่อแม่คุณไม่รักคุณเหรอเอ้า ในเมื่อมีกลุ่มแล้วครับ ให้เพิ่มเป็นกลุ่มละ7 คนครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาละครับ เอามาแล้วครับตอนนี้น้องสวยสองคน
มาผม
เอาฟังดีๆฟังดี เยาวชน
เฮ้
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 เยาวชน แบงค์100อะไรครับ เอากลุ่มไม่มีใครครับ แล้ว3 4
สอง
2 รอบ
ไม่1 2 3 2 2อ่ะ
1 2 3 3 4 องุ่น3 4 2 รอบ3 4ด้วย ตะโขบ หน้าตาอย่างคุณเอาผลไม้ด้วยให้ผลไม้ชิ้นนั้นยืนขึ้นแล้วเต้นไปกับจังหวะเพลง ผลไม้ชิ้นแรกคือ ส้ม
ยืน
É no pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. É no pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. Jair da Rocha lança, ela bebe e fica solta, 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 solta. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
Equipe Os Descarados.
É no pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. É no pagode.